ผมอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นศูนย์กวดวิชาที่ใหญ่แห่งหนึ่งใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครเลยนะครับ อาคารตรงแยกพญาไทสมัยหนึ่งเนี่ยได้มีการกล่าวกันไว้ว่า เป็นวังเก่าของพระนางเธอลักษมีลาวัณนะครับ ของรัชกาลแห่งรัชกาลที่หกก็มีเพื่อนมาถามว่ารู้ประวัติความเป็นมาบ้างไหมนะครับ ผมมากับจักรยานคันนี้นะครับ ตลอดเส้นทางพญาไทนี้นะครับ ผมจะปั่นไปเรื่อยๆผ่านย่านกวดวิชาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งกรุงเทพมหานคร แล้วก็จะผ่านอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ ผมปั่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็น ย่านกวดวิชาที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้สมัยหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นวังเก่านะครับ แล้วก็ผมก็จะปั่นแยกไฟแดงนี้ไป เราจะผ่านอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับ ตามผมมาครับ นี่ครับ ผมมาอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงนะครับ ด้านหน้าโรงเรียนกวดวิชาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร นะครับ ที่เชื่อกันว่ามีเรื่องเล่ากันว่าสมัยหนึ่ง เคยเป็นวังเก่าของพระนางเธอลักษมีลาวัณแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะผ่าน แยก พญาไทแล้วก็ไปที่แยกรถไฟฟ้าราชเทวีครับ นี่นะครับ ผมกำลังผมกำลังอยู่ตรงแยกพญาไทนะครับ จะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนข้ามมากวดวิชา ตรงนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันจันทร์นะครับที่ สิบสี่ ซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายของการส่งคลิปนี้ ผมก็เลยทำกันสดๆ เปิดโลกกันตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานพาไปนะครับ ผมอยู่ตรงใกล้จะถึงรถไฟฟ้าพญาไทนะครับ จะมีต้นไม้ตรงนี้วางขายตรงริมทางรถไฟนะครับ ซึ่งนึกถึงรถไฟแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องปิดถนนก่อนที่จะมีให้รถไฟผ่าน เดี๋ยวผมจะพาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บางทีผมก็ปั่นบนทางเดินอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อจะไปสอนหนังสือที่สยามนะครับ นะครับ ที่เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ ผมปั่นมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านกรมกรมปศุสัตว์นะครับ ก่อนที่จะถึงสถานีรถไฟฟ้าราชเทวี แล้วก็ ก่อนที่จะมุ่งหน้าสะพานหัวช้าง ซึ่งจะเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเทพตรงนั้นด้วย ซึ่งเราถือว่าเป็นวังพญาไทที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ ระหว่างนี้ผมขอร้องเพลงนะครับ นะครับจะเห็นบรรยากาศไปด้วยแล้วฟังผมร้องเพลงไปด้วยนะครับ คอยทุกวัน กว่าตะวันจะไกลลับตา คอยเรื่อยมาอยากให้ฟ้ากลายเป็นสีดำไป เพราะความรู้สึก นะครับ ฟังเพลงไปด้วย คอย ตะวันสีทองจะส่องมา รู้ว่า ต้องคอยถึงวัน พรุ่งนี้ วัน ที่ความงดงามจะผ่านมา ลบเลือน กบรอยน้ำตา ให้หาย บอกตัวเองว่าความมืดมน ต้องมีสิ้นสุด สักวัน บอกตัวเอง ว่ามันจะผ่านและพ้น ไป สักวันน้ำตาจะหมดไป จะประคองหัวใจ ที่ร้าวราน สักวันที่คงไม่นานจะแกร่งกว่านี้ เอาละครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับผู้คนก็มองผมนะครับ นี่ครับผมปั่นใกล้สะพานหัวช้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ นี่ครับสะพานหัวช้างนะครับ เราจะผ่านคลองแสนแสบแล้วก็จะพบกับวังสระปทุมนะครับรถไฟฟ้ากำลังวิ่งผ่านด้วยพอดีเลยนะครับ นี่ครับสะพานหัวช้างหรือสะพานเฉลิมล่าห้าหกนะครับซ้ายมือเป็นพุ่มไม้นั้นจะเป็นบริเวณของวังสระปทุมครับ ผมถึงบริเวณด้านหน้าของวังสระปทุมแล้วนะครับ หวังว่าจากจุดที่ผมเดินมาจากวังเก่าของพระนางลักษมีลาวัณตอนนี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนกวดวิชาขนาดใหญ่แต่ผมก็หวังว่าบริเวณวังสระปทุมแห่งนี้จะไม่มีใครมาทำอะไรให้เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเพราะเป็นที่ที่เป็นจุดรวมของจิตใจของคนไทยด้วยกัน